สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกๆคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมอันจากอัน YouTube นะครับ และวันนี้ก็มีเรื่องเล่า มาให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันนะครับเป็นเรื่อง ของสามีคู่หนึ่ง เวลามีเรื่อง ทะเลาะกัน เขาทั้งสองคนจะไม่ค่อยยอมใครนะครับ เรื่องเป็นยังไงนั้นเรา ลองไปฟังกัน การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนับตั้งแต่สองคนขึ้นไปต้องรู้จักเข้าใจให้อภัย ไม่เอาแพ้ชนะ กันมันถึงจะอยู่กันได้ ไม่เช่นนั้นถ้าวันไหนเกิดยอมไม่เป็น มันก็จะเย็นไม่ได้กันทั้งคู่ ผลสุดท้ายความเสียหายก็จะตามมาอย่าง เช่นเรื่องนี้ยังไงล่ะ ปกติสองผัวเมียคู่นี้มักจะมีรายการไม่กินเส้นกันเป็นประจำ แต่ก็ยังทนทานอยู่กันได้ กระทั่งเย็นวันหนึ่ง มันเริ่มจากเรื่องไม่เป็นเรื่องเท่านั้นเอง พี่ รู้ไหม พ่อกับแม่ใครสำคัญมากกว่ากัน ถามได้ ก็ต้องพ่อนะสิ ผิด ฉันว่าแม่สำคัญกว่า คิดดูสิ ถ้าคนเราไม่มีแม่จะเกิดมาได้ยังไง พ่ออุ้มท้องแทนแม่ได้หรือ อ้าว แต่ถ้าไม่มีพ่อ ใครจะทำให้แม่ตั้งท้องได้ล่ะ ต่อให้เทวดา ก็มาทำแทนไม่ได้ แต่ถ้าไม่มีแม่ พ่อก็ไม่มีปัญญาตั้งท้องเหมือนกัน ก็ถ้าไม่มีพ่อแล้ว จะท้องกับใครกันล่ะเฮ้ย ยังไงฉันก็ว่าแม่ เพราะแม่เป็นผู้นำทุกอย่าง ดูอย่างแม่ทัพ แม่ธรณีสิ เรียกแม่ทั้งนั้น ก็แค่ชื่อ จริงๆแม่ทัพก็คือผู้ชายที่เป็นพ่อ คือผู้นำ แต่พ่อก็มักจะเป็นผู้รับใช้ของแม่เสมอ ไม่จริง แม่ต่างหากคือพ่อ คือผู้รับใช้ของพ่อ ไม่มีทาง ดูอย่างฉันสิ พี่ก็ใช้ฉันไม่ได้เหมือนกัน เออ งั้นก็พอๆกัน นี่ก็ค่ำแล้ว เข้านอนกันดีกว่า แต่ประตูบ้านยังไม่ได้ปิด พี่ไปปิดให้หน่อยสิ เออ นี่เอ็งคิดจะใช้ข้าเหรอ ไม่มีทาง เอ็งสิไปปิด ไม่ ฉันก็ไม่ไป ฉันเป็นคนใช้พี่ก่อนนะ แต่ข้าเป็นผัวเอ็ง ผัวก็ต้องเป็นผู้นำ งั้นก็พอกันที ไม่ปิดก็ไม่ต้องปิดมัน ต่อไปก็ไม่ต้องมาพูดกัน เออ นี่เอ็งพูดก่อนนะ ตกลง ต่อไปนี้ใครพูดอะไรออกมาก่อน แม้แต่คำเดียว คนนั้นแพ้ และต้องเป็นคนไปปิดประตู ได้สิ จะเป็นอะไรไป งั้นเราก็ไม่พูดกันตั้งแต่วินาทีเป็นต้นไป ฮึ แล้วต่างคนต่างเดินขึ้นไปนอนบนเตียงหันหลังชนกัน จนกระทั่ง 2-3 ชั่วโมงผ่านไป ก็ไม่มีใครพูดกับใคร จนมีสุนัขตัวหนึ่งแอบเข้ามาบ้านทางประตูที่เปิดไว้ สองผัวเมียได้แต่นอนมองไม่ยอมส่งเสียง จนสุนัขเดินเข้าไปที่ห้องครัว ค้นกินกับข้าวจนหมด แถมยังอุจจาระฝากไว้ก่อนที่จะอำลาออกบ้านไป ทั้งสองก็ยังไม่ปริปากออกมาก่อนกัน เวลาผ่านไปถึงเที่ยงคืน ทั้งสองก็ได้ยินเสียงคนเข้ามาในเขตบ้าน พวกมันคงหลับไปแล้วจัดการเลย ควายมันมีตั้งสองตัว ขโมยเอาไปตัวเดียวก็พอ ใช่ ขืนเอาไปหมดมันก็ว่าเราใจดำ ทั้งคู่เหงื่อแตก แต่ก็ไม่ยอมลุกไปไล่หัวขโมย ในที่สุดควายก็ถูกขโมยไปตัวหนึ่ง แต่ต่างคนต่างไม่ยอมแพ้กัน ไม่มีใครพูดออกมาก่อนจนกระทั่งหลับไป จนวันรุ่งขึ้น เมียต้องรีบไปตลาด เพราะกับข้าวถูกสุนัขกินจนหมด ขณะที่ผัวออกมานั่งหน้าบ้าน เฮ้ย ไอ้บุญยืน ควายเอ็งหายไปไหนวะตัวหนึ่ง นั่นสิ หรือว่าถูกขโมยไปเมื่อคืน หึ เฮ้ย แล้วเอ็งไม่ไปตามเหรอ ฮึ เฮ้ย นี่เอ็งเป็นบ้าไปแล้วเหรอ ถึงไม่พูดไม่จา นั่นสิ หรือว่ามันเพี้ยนเพราะโดนขโมยควายไป อย่างนี้มันก็ต้องพิสูจน์ แล้วเพื่อนทั้งสองก็ช่วยกันจับเขามัดผมเป็นจุกๆ แล้วก็เอาถ่านมาเขียนหน้าเขียนตา ฮ่าฮ่าฮ่า ดูสิ ขนาดนี้แล้วมันยังไม่พูดอีก สงสัยมันจะช็อกจนเอ๋อไปแล้วจริงๆ ฮ่าฮ่า จริงด้วยวะ งั้นก็ต้องพิสูจน์อีกด้วยวิธีจับมันถอดกางเกงไปเลย ฮะ ใช่เลย ฮ่าฮ่า เจ้าบุญยืนไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ ถ้าพูดอะไรออกไปก็กลัวแพ้เมีย ก็เลยไม่ยอมรับสารภาพ ถูกเพื่อนจับถอดกางเกงจนเหลือแต่ตูดล่อนจ้อนซะอย่างนั้น ฝ่ายเมียไปจ่ายตลาดก็ไม่ยอมพูดจาทักทายใครเหมือนกัน แม่ค้าทอนเงินผิดหรือซื้อของถูกของแพงก็ไม่รู้ หอบเอาใส่ตะกร้าลูกเดียว จนกลับมาบ้าน เงินไม่เหลือสักบาท แล้วพอมาถึงกลางทางก็เจอคู่อริเก่า ว่าไงนางแจ่ม ไหนไปซื้ออะไรมาขอดูหน่อยสิ อย่าบอกนะว่าหวง ไหนเอามาดูสิ โห มีแต่ของดีๆน่ากินทั้งนั้น งั้นข้าขอนะ ไม่พูด แสดงว่าไม่ปฏิเสธ งั้นก็เอาไปหมดเลยก็แล้วกัน <laughs> เออ โอ้ย หมดกันแล้ววันนี้จะกินอะไรเนี่ย แต่ก็ต้องกลับบ้านพอมาถึงเท่านั้น ว้าย พี่ทำไมถึงได้แต่งหน้าแบบนั้น ดูสิ แต่งอย่างกับคนบ้าเลยอ่ะ ฮ่าฮ่า เฮ้ย เอ็งพูดก่อนข้าเอ็งแพ้แล้ว ข้าเป็นคนชนะ เอ็งต้องไปปิดประตูบ้าน ฮ่าฮ่า พี่ผีบ้า นั่น พี่แก้ผ้าด้วย จะบ้าไปถึงไหน ฮ่าฮ่าฮ่า พี่นี่มันสติแตกจริงๆเลย เออ ก็เพราะข้าอยากแพ้ชนะกับเอ็ง นั่นแหละมันถึงเป็นแบบนี้ แต่มันก็